ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวเลขของงวดวันที่ 16 สิงหา 2563 กันนะครับ เลขที่ให้ไปนะครับจะเป็นเลขเด่น 1 นะครับ แล้วก็จับคู่จะเป็น 13 14 15 แล้วผลสลากที่ออกมานะครับจะเป็น 9 4 5 8 1 1 ครับ 2 ตัวล่างออก 8 8 โอ้โห ใครจะเชื่อครับว่าเบิ้ลทั้งบนเบิ้ลทั้งล่างนะครับ สำหรับเลขเด่น 1 นะครับ จับคู่ 13 14 15สำหรับงวดนี้ก็หลุดนะครับ เพราะว่าผลสลากออกมาเป็น 11 ก็สำหรับงวดนี้ก็ หลุดครับ แต่เลขเด่นก็ยังเข้าอยู่นะครับ เลข 1 ครับ ก็สำหรับสายวิ่งก็ ยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ 1 กันยายน 2563 ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ตำแหน่งนี้ แล้วก็หลักแรกของเลข 2 ตัว ล่างนะครับ ก็เป็น 5 บวก 8 บวก 3 นี่คือเลขฟิกไว้นะครับ 3 เป็น 16 ก็ได้ 6 นะครับ อันนี้งวดนี้เลขเด่นก็จะคือ 6 นะครับ อันนี้ เด่น สำหรับสายวิ่งก็ได้นะครับ เลข 6 ครับ ส่วนแถวล่างนะครับก็จะเป็นเลข 2 ตัวของ รางวัลที่ 1 นะครับ บวก 3 นี่คือเลขฟิกไว้นะครับ ก็จะได้ 5 6 7 นี่คือขยับไปอีก 2 หลักนะครับ แต่สำหรับงวดนี้ผมจะ ถอยหลังกลับมาอีก 1 ตำแหน่งนะครับ ก็คือ 4 อันนี้คือกันไว้ครับ จับคู่ได้นะครับ 6 4 6 5 6 6 6 7 โอ้ไม่แน่ออกเลขเบิ้ลอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของงวดวันที่ 1 กันยา 2563 นะครับ ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นผลด้วยกันนะครับสำหรับสายวิ่งนะครับก็เลข 6 เลยนะครับ เป็นเลขเด่นครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลสลากไปพร้อมๆกันนะครับ ในงวด 1 กันยายน 2563 ก็ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ มีสติในการซื้อหวยทุกครั้งนะครับ ซื้อแต่พอดีซื้อแต่พอประมาณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ